โครงสร้างที่เราสร้างขึ้นมา องค์กรที่เราเกิดผู้คนสมาชิกเข้ามาอยู่ในองค์กรเนี่ยต้องมีการ repeat order
อืม
ต้องมีการซื้อสินค้าซ้ำสม่ำเสมอเป็นประจำทุกๆเดือน
ซื้อซ้ำ ค่ะ
มันถึงจะเกิด passive ได้จริงไหมครับ เพราะว่าถ้าคุณมีองค์กรหมื่นคนแสนคน
ค่ะ
แต่ทั้งองค์กรไม่เกิดการบริโภคจริงเลย
อืม
มันก็ไม่ passive
ใช่
นะมันก็คือเหมือนสร้างแล้วก็ไม่เสร็จสักที
ค่ะ
งั้นแสดงว่าแนวคิดตรงนี้มันต้องสอดคล้องล้อไปกับบริษัท ซึ่ง successmore เราเนี่ยเราออกแบบมาเราเข้าใจเลยครับว่า คนจะซื้อซ้ำได้อย่างต่อเนื่องมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง
อืม
1. สาขาต้องเยอะ ผมว่าแม้ว่าบางครั้งสินค้าให้ดีให้ตายขนาดไหนก็ตามนะครับ ถ้าสาขามันไม่สะดวกเลย
เข้าถึงยาก
มันเข้าถึงผู้บริโภคเข้าถึงผู้คนยากมากๆเลย ซื้อยากแหละว่ากันง่าย ๆ ก็ไม่มีโอกาสที่เขาจะขี้เกียจ
อาจจะแบบงั้นไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า
ถูกต้องครับเขาก็อาจจะไม่มันก็อาจจะไม่ได้เกิด repeat order ไม่
ค่ะ
passive เหมือนกัน
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ successmore เราขยายอย่างต่อเนื่องก็คือในเรื่องของการเปิดสาขาเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆเดือนใช่ไหมครับ และยังไม่ใช่แค่นั้น เรารองรับการค้ารูปแบบใหม่ที่ตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์ megatrend ที่เกิดขึ้นในโลกแล้วก็คือรูปแบบของการสั่งสินค้าออนไลน์
อ่า
e-commerce นะผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยมันจะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ successmore เราก็มีตรงนี้มารองรับแล้ว เข้าถึงผู้บริโภคสั่งสินค้าออนไลน์ได้
ค่ะ
แถมอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆก็คือ การที่จะทำให้เกิด repeat order ได้นั้นเนี่ย ในความหมายของมุมมองของผมนะผมไม่ได้มองว่าจำเป็นจะต้องซื้อสินค้าตัวเดิมก็ได้
อืม
เพราะเป็นไปได้ไหมครับที่ผู้บริโภคมีโอกาสเบื่อ
มีแน่นอน
เราจะเห็นว่าสินค้าตามท้องตลาดเนี่ยเขาก็ยังมีการพัฒนาสูตรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆจริงไหมยาสีฟันตัวเดิมก็ยังเพิ่มสูตรใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อ่า
เพราะอะไรครับเพราะผู้บริโภคมีโอกาสเบื่อ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเขาเรียกว่าไม่เป็นปลาตัวเล็กว่ายน้ำเร็วไม่มีการพลิกแพลงตลาดอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะไม่ซื้อซ้ำไม่ repeat order ได้เหมือนกัน ซึ่งจุดแข็งของ successmore เราตรงนี้เรื่องหนึ่งที่สร้าง passive ได้อย่างแน่นอนก็คือ เรามีแนวคิดในการคลอดผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับเดือนครั้ง 2 เดือนครั้งอย่างเงี้ยออกใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้อะไรครับ ให้คนเก่าๆที่อาจจะใช้สินค้าชอบไปแล้ว หรือบางครั้งอาจจะเบื่อกับสินค้าเดิมๆไปแล้ว มีตัวใหม่ให้เขาสามารถซื้อได้
ค่ะ
ซื้อได้ก็เกิดยอดธุรกิจขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เราเนี่ยสร้างองค์กรขึ้นมาแล้ว องค์กรเก่าซื้อซ้ำ
คือพูดง่ายๆซื้ออะไรก็ได้แต่ซื้อในบริษัทเดิม
ขอให้ซื้อในบริษัท successmore
แต่เป็นสินค้าใหม่แต่ในบริษัทเดิมเป็นนั้นว่า
ครับซื้อในบริษัทของเรา ถูกต้อง
ยอดธุรกิจก็มั่นคงแล้ว
ครับ อันนี้คือในเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการซื้อซ้ำของผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการวัฒนธรรมในการสร้างองค์กรก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราสร้างองค์กรอย่างถูกต้อง มีแนวความคิดในการสร้างที่ถูกต้อง โดยเฉพาะแนวคิดที่สำคัญมากๆ คือแนวคิดของการเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
คือทุกคนต้องมีความเข้าใจว่านี่คือธุรกิจของเขา มีความเข้าใจว่าสิ่งที่เขาจะต้องโฟกัสคือโฟกัสตัวเขาเอง
มีค่านิยม
มีค่านิยมเดียวกันโฟกัสตัวเองนะครับ โฟกัสในธุรกิจของเขาเองนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันนะครับเอาใจเขาใจเรานะมองใจเขาใจเราอยู่กันอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่กันอย่างเข้าใจ
อ่า
ถ้าผู้นำในองค์กรเนี่ยอยู่กันแบบวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้อง มีค่านิยมที่ถูกต้อง ธุรกิจเราก็จะไม่เกิดภัยคุกคาม ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในองค์กรนะครับก็จะสามารถทำให้องค์กรที่เราสร้างไว้เนี่ยแข็งแรงระยะยาวได้
อืม ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่สามารถทำให้ธุรกิจเราเนี่ยสร้าง passive income ได้จริง
อืม
พูดง่ายๆ passive income ก็คือถ้าผู้นำ อยู่กันอย่างถูกต้อง
มีความสุข
มีความสุขสร้างธุรกิจแบบมีวัฒนธรรมที่ดีนะครับผู้บริโภคมีความเข้าใจในผลิตผู้บริโภครักในผลิตภัณฑ์นะครับมีการกระตุ้นนะบริษัทหรือตัวเราเองมีการกระตุ้นการทำให้ผู้บริโภคมีการซื้อซ้ำเป็นประจำได้สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
passive แน่นอน
อืม
ครับรายได้เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องถาวรระยะยาวได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง successmore เรา จะขโมยเครือข่ายไปนะครับเราเป็นบริษัทที่มีเจตนารมณ์ชัดเจนมีธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจดังนั้นสินทรัพย์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยบริษัทก็รักษาไว้ให้เป็นเครือข่าย
อืม
เป็นทรัพย์สินของเราได้จริงๆเป็นมรดกได้ด้วยโอนให้กับทายาทได้
เป็นมรดกได้ด้วย ค่ะ
นะครับก็ทำให้เราเพียงแค่เราซื้อสินค้าเป็นเดือนละ1,000 บาทนะครับ
อืม
แม้วันหนึ่งถ้าเครือข่ายเราแข็งแรงแล้ว เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราซื้อสินค้าเป็น
ซื้อ online ไว้
เราก็รับรายได้ได้นะครับก็เนี่ยแหละครับคือแนวคิดที่บริษัทก็ปูรากฐานไว้อย่างดีแล้วนะครับในเรื่องของการทำให้เกิด
ก็ได้เหมือนกัน
passive income
อืม นะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็น หนึ่งคำถามที่ได้คำตอบที่เคลียร์มากๆนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าพอพูดถึงเรื่อง passive เนี่ยบางครั้งเนี่ยมองไปที่เรื่องปัจจัยเรื่องเงินอย่างเดียว
ครับ
ต้องได้เงินเยอะๆเงินเยอะๆเงินเยอะๆหรือเปล่าอย่างนี้คือ passive หรือเปล่าไม่ใช่
ครับ
passive เนี่ยได้เยอะหรือได้น้อยนั่นขึ้นอยู่กับคุณนะคะไม่ใช่
ครับ
passive ในความหมายคือต้องได้2ล้านทุกคนถึงจะเรียกว่า passive ไม่ใช่ passive คือคุณทำมาได้มากคุณก็ได้มาก
ถูกต้อง
คุณทำน้อยคุณขี้เกียจคุณก็ได้น้อย
ครับ
แต่ passive คือการที่ได้แล้วได้แบบเนี้ยไปยาวๆได้ความสำเร็จไปยาวๆเพราะฉะนั้นคุณคือคนเลือกเองค่ะว่าคุณอยากได้
ใช่
passive ความสำเร็จแบบเยอะๆเราได้นานๆหรืออยากได้แบบน้อยๆเราได้แบบนี้ไปนานๆนิวว่าใครก็อยากได้แบบเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะใน DVD แผ่นข้อโต้แย้งนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณนิกนะคะผู้ดิพวลีธรมากๆนะคะที่
ครับยินดีมากๆครับ
ค่ะเรียกว่าได้มาแบ่งปันมุมมองจากประสบการณ์ตรงที่ทำธุรกิจเครือข่ายมา 12 ปีด้วยกันและอายุในธุรกิจ successmore เนี่ยก็เรียกว่าตั้งแต่วันแรกที่ได้เปิดธุรกิจ successmore ขึ้นมานะคะก็อยู่มาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นข้อโต้แย้งทั้งหมดเนี่ย10 กว่าข้อนะคะที่เราได้เคลียร์กันไปนึกว่าเป็นข้อโต้แย้งที่ตอบได้ลึกทุกประเด็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการตอบเพื่อให้ผู้มุ่งหวังเราเนี่ยไม่ได้ตอบแบบผ่านๆไปไม่ใช่แต่เป็นการตอบเพื่อให้เขาสบายใจและเกิดความเคลียร์ข้อกังวลในใจเขาได้จริงๆนะคะตรงนี้นึกว่าอยากให้พี่ทุกท่านนะคะได้ดู
ครับ
DVD แผ่นนี้แล้วเนี่ยดูรอบแรกเพื่อตอบตัวเองก่อนให้ตัวเองเข้าใจในทุกประเด็นที่ตัวเองยังติดอยู่ก่อน แล้วก็ดูรอบที่ 2 เพื่อที่จะเอาแนวในการตอบเนี่ยไปใช้ได้จริงในภาคสนาม และดูต่ออีกรอบที่ 3 เพื่อให้เราสามารถเอาไปสอนต่อกับทีมงานได้ เพราะฉะนั้นนิวว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้ DVD แผ่นนี้อย่างต่อเนื่อง เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเคลียร์ข้อโต้แย้งอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ คุณนิกภูดิตพกลิธรมากๆนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเรียกว่ามาแบ่งปันให้ไอเดียในเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งนะคะ
ยินดีมากๆครับ
จากประสบการณ์ตรงนะคะ 12 ปีในธุรกิจเครือข่ายเลย แล้วก็เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของ successmore เลยนะคะ นิวก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้ชม DVD แผ่นข้อโต้แย้งนะคะว่าอยากให้ได้ดูครั้งแรกเนี่ยเพื่อเป็นการตอบตัวเองนะคะ เพื่อบางครั้งเนี่ยเรายังมีติดอยู่เล็กๆน้อยๆ คือเราอาจจะรู้สึกว่าเราทำมาจนมีตำแหน่งแล้ว แต่เชื่อนิวเถอะค่ะว่าข้อโต้แย้ง 10 กว่าข้อนี้บางครั้งเราเองก็ยังติดอยู่เลยลึกๆ อยากให้ดูรอบแรกเพื่อเป็นการเคลียร์ความเข้าใจเคลียร์ข้อโต้แย้งของตัวเองลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูรอบที่ 2 เพื่อที่เราจะได้เอาไอเดียในการตอบของคุณนิกเนี่ยไปสามารถตอบผู้มุ่งหวังได้ในภาคสนามนะคะ แล้วก็ดูรอบที่ 3 เข้าไปอีก เพื่อที่เราจะได้เอาไอเดียแบบนี้ไปสอนต่อได้นะคะ เพราะว่าทุกท่านที่เข้ามาเป็น upline อยู่แล้ว ก็ต้องมีการสอน downline ให้ได้ด้วยในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะนิวก็อยากฝากไว้นะคะว่าเรื่องของข้อโต้แย้งเป็นเรื่องง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเราเอาไปทำซ้ำไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะ ต้องเรียนแล้วไปทำซ้ำด้วย เราจะกลายเป็นนักเคลียร์ข้อโต้แย้งอย่างมืออาชีพแล้วจะได้คนที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจ successmore อีกอย่างมากมายแน่นอนนะคะ ยังไงก็พบกันที่ DVD แผ่นหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ